ผม <laughs> ดีใจมากเลยครับ คือว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ผมเรียนคาบภาษาอังกฤษอยู่ใช่ไหม แล้วคือ <laughs> ผมก็เปิดดูโทรศัพท์ดูแล้วก็พอเวลารู้ว่าตัวเองติดเนี่ยก็ขอครูไปเข้าห้องน้ำเนอะแล้วก็ไปแอบดีใจในห้องน้ำคนเดียวครับ คนที่คิดถึงคนแรกเหรอครับ ตอนนั้นเป็นแม่ครับรีบโทรหาแม่เลยครับ บอกแม่ว่าผมเฮ้ยผมติดแล้วนะ แม่ก็รู้สึกดีใจมากเลยครับ จากนั้นผมก็ค่อยกลับมาในห้องเรียนครับผม แล้วก็ค่อยไลน์หาครูฮ้วงครับครูฮ้วงก็เป็น คนที่ เหมือนกับว่าช่วยผมมาตั้งแต่เริ่มนะช่วยติวSATทำให้ผมได้คะแนนดีขนาดนี้ คะแนนที่ได้เป็นคะแนน 1480 ครับ อ๋อปัญหาที่เจอเหรอครับ ปัญหาที่แบบยากสุดนะคือ reading ครับเพราะว่า reading เนี่ยคือมันเรียนรู้ช้าครับผมมันคือเราต้องฝึกอ่านอย่างเดียวอะครับเพื่อจะให้เราแบบสามารถอ่านเก่งๆได้ ขอขอบคุณครูฮ้วงแล้วก็พี่ๆแอดมินทุกคนนะครับผมถ้าไม่มีทุกคนผมก็ไม่มีวันนี้ครับขอบคุณครับ ครับสำหรับน้องๆหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังสอบ SAT อยู่แล้ว รู้สึกว่าข้อสอบมันยากหรือว่าทำตรงไหนไม่ได้เนี่ยก็ลองมาเรียนกับครูฮ้วงได้ดูนะครับผมเพราะว่าเรียนกับครูฮ้วงเนี่ยน้องจะหมดปัญหาพวกนั้นแน่นอนครับผมรับประกันครับผมรับประกันครับ